เตรียมตะกร้าไปใส่ผักมาต้มปลาร้านะจ๊ะ เราก็จะเริ่มต้นจากการเก็บใบกระถินก่อนนะคะ ยอดกระถินของเรางามๆ เราก็จะเก็บไปต้มปลาร้านะจ๊ะ ทำน้ำปลาร้าจ้ะ เพราะปลาร้ามันอยู่กับเรามานาน มันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ เราก็จะมาเก็บใบกระถินของเรา โชคดีที่เรามีต้นกระถินนะคะ เราก็จะได้กินปลาร้าที่อร่อยอร่อย ยอดกระถินของเราก็เก็บได้พอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเก็บยอดใบหม่อนนะคะ เราก็มาถึงต้นหม่อนของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บใบเขาไปผสมกับใบกระถินนะคะ เราก็จะเก็บใบหม่อนแบบนี้เนาะ เราจะไม่ตัดยอดเขานะคะ เพราะว่าอยากให้เขาไปเติบโตต่อไปเนาะ ผักที่เราต้องการเราก็ได้มาครบทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเข้าครัวกันค่ะ ไปเก็บผักมาแล้วเราก็เอามาล้าง เตรียมที่จะทำน้ำปลาร้าของเรานะคะ อันนี้ก็คือกระปุกน้ำปลาร้าของเราค่ะ เขาอยู่กับเรามานานนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนจากปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าที่อร่อยสำหรับใช้ตำส้ม แล้วก็ใช้แกง ใช้แกงอาหารอีสานเนาะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่เราเตรียมใส่หม้อก็จะมีกระเทียมดอง แล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำตาล แล้วก็นี่คือมะขามนะคะ มะขามเปียก เสร็จแล้วก็จะมีน้ำปลาร้าของเรา วันนี้เราจะทำอาหารที่มีกลิ่น เราก็ต้องเอาออกมาข้างนอกนะคะ ไม่ทำในบ้านนะคะ ไม่งั้นเรียบร้อยทุกคนค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยจ้า ปลาร้าของเราก็จะเป็นปลาร้าปลาช่อนนะคะ ที่เราเอามาจากเมืองไทยโดยตรงเลยนะ ตัวใหญ่ๆ นะคะ แล้วเราก็จะเทส่วนผสมลงในหม้อเลยค่ะ ดูค่ะ ปลาช่อนของเรามีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เสียดายแค่ตรงที่เราเอาเข้ามานาน เราก็เลยจำเป็นต้องเอาเข้ามาต้มทำน้ำปลาร้านะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มวิธีการทำแล้วจ้า ตอนนี้น้ำปลาร้าของเราก็กำลังรอเดือดนะคะ